สวัสดีค่ะมาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya Channel ค่ะพี่น้องมื้อนี้จะพามาเฮ็ดกะเพราค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นอาหารไทยง่ายๆนะคะพี่น้องจะพามาผัดเผ็ดหมูใส่ใบยี่หร่านะคะ ส่วนผสมนี่ค่ะพี่น้องที่เด็ดอยู่ในนี้นะคะ เครื่องแกงของเราก็จะมีตะไคร้หอมแดงกระเทียมพริกสดแล้วก็ผิวมะกรูดค่ะค่ะพี่น้องมีดอกผักชีฝรั่งนะคะดอกเม็ดๆที่เป็นยอดแหลมๆนะคะพี่น้องให้ใส่ลงไปนำค่ะรับรองว่าจะหอมมากค่ะพี่น้องนะคะเฮ็ดกินก็ได้เฮ็ดขายก็ดีนะคะสูตรนี้เมนูนี้ค่ะพี่น้องแต่ว่าของเยาบ่มีนะคะผักชีฝรั่งมันบ่เกิดดอกนะคะพี่น้องส่วนอันนี้ค่ะเป็นหมูค่ะหมูสันอันหัวไหล่ค่ะพี่น้องนะคะเยาเอามาสไลด์บางๆค่ะแล้วก็มะเขือพวงค่ะแล้วก็ใบยี่หร่าค่ะพี่น้องเก็บมานะคะก่อนอื่นค่ะเดี๋ยวเรามาโขลกกันเลยค่ะพี่น้องตอนแรกว่าสิโขลกก่อนเลยค่ะพี่น้องค่อยผัดให้เบิ่งทีเดียวก็ย้านพี่น้องบ่เห็นเครื่องผสมของพริกแกงเหย้านะคะพี่น้องเพราะว่าอยากแนะนำแห้งค่ะเพราะว่าอยากให้เพื่อนๆเอาไปต่อยอดนะคะทำขายหรือว่าเอาไปเฮ็ดกินนะคะพี่น้องนะคะ เอาละค่ะใส่เกลือลงนิดนึงค่ะหลังจากนั้นค่ะโขลกให้ละเอียดก็ได้หรือจะโขลกพอหยาบๆก็ได้ค่ะพี่น้องแล้วแต่พี่น้องมักนะคะของเหย้านี่เอาพอหยาบๆค่ะให้เห็นเม็ดพริกเม็ดหอมกระเทียมเนี่ยนิดนึงนะคะพี่น้อง จากนั้นค่ะโขลกพริกเสร็จเรียบร้อยเราเอามาผัดเลยค่ะพี่น้องนะคะน้ำมันแล้วแต่พี่น้องมักเลยค่ะพี่น้องใส่มันมากมันหน่อยนะคะ เอาพริกแกงที่เราโขลกพอหยาบๆค่ะใส่ลงไปผัด ไม่ต้องรอให้น้ำมันร้อนเลยค่ะ สามารถผัดได้เลย นะคะค่อยๆให้มันห่อนไปค่ะ หลังจากนั้นผัดพริกแกงให้หอมเลยค่ะผัดไฟอ่อนๆค่ะพี่น้องให้มันหอมหวนเลยค่ะพี่น้องนะคะถ้าผัดพอประเดี๋ยวประดาวค่ะพวกหอมกระเทียมเรายังไม่สุกค่ะพี่น้องมันจะบ่เฮ็ดให้ กะเพราเฮาบ่หอมบ่น่ากินนะคะให้ผัดไปเรื่อยๆค่ะ นี่ค่ะ ผัดให้จามฟิตๆเลยค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นค่ะเติมน้ำลงนิดนึงค่ะเพื่อไม่ให้กระทะเราไหม้ค่ะแล้วก็ใส่หมูลงไป นะคะ แบบนี้เลยค่ะ ผัดต่อไปเรื่อยๆให้หมูเข้าสุกค่ะพี่น้องนะคะหมูติดมันนี่แห้งแซ่บนะคะแต่ให้สุกอ้วนเนี่ยค่ะ จากนั้นใส่มะเขือพวงลงไปค่ะ ผู้ใดที่ชอบมะเขือพวงพอกกรุบๆเลยค่ะพี่น้องแนะนำว่า ให้ผัดหมูสุกแล้วปรุงแล้วค่อยใส่ลงไปนะคะแต่ว่าของเย้านี่กินกันหลายคนค่ะบางคนก็ชอบแบบสุกเลยบางคนก็ชอบแบบเปื่อยนะคะก็เลยใส่ตามใจคนกินค่ะ นะคะ โอ้หอมด้วยค่ะพี่น้องนะคะ เมนูนี้ <coughs> ทำตักราดเขาเลยเอาอยู่นะคะ ป้าขนาดเย่าผัดยังฉุนเลย หลังจากนั้นเติมน้ำลงนิดนึงค่ะ ให้มีน้ำขลุกขลิกหน่อยนึง เอาละค่ะ ปรุงรสเลยค่ะ ใส่น้ำมันหอยลงไป ตามด้วยซีอิ๊วขาว ตามด้วยผงปรุงรสค่ะ เดี๋ยวจะไปเอาช้อนแป๊บนึงค่ะ ผงปรุงรสใส่ลงไป ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ <coughs> ชูรสบ่ต้องเลยค่ะพี่น้อง เพราะว่าในผงปรุงรสมีให้เฮาพร้อมเบิดละค่ะ หลังจากนั้นผัดไปเรื่อยๆให้หมูเราสุก แบบนี้เลยค่ะ ผัดไฟแห้งๆค่ะพี่น้องนะคะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ ให้หมูเข้าสุก แต่ว่าบ่ให้เคี่ยวจนหมูเข้าแข็งกระด้างนะคะพี่น้อง หลังจากนั้นค่ะ ชิมรสนิดนึงค่ะ ขอเติมซีอิ๊วอีกในจักนิดนึง เพราะว่าพวกเย้ากินเค็มนะคะ ผู้ใดบ่ชอบกินซีอิ๊วเป็นน้ำปลาก็ได้นะคะพี่น้องนะคะ อันนี้ก็คือชอบความชอบส่วนตัวค่ะ ปิดท้ายด้วยค่ะ ใบยี่หร่า ใบยี่หร่านี่สำหรับเย้านี่คิดว่ามันเป็นใบพืชคล้ายๆกับใบกะเพรานี่นะคะ แต่ว่าใบยี่หร่านี่มันช่วยทำให้เราเจริญอาหารนะคะ เพื่อนๆ ก็คือว่าละมักไผมักมันค่ะนะคะ เดี๋ยวเยาขอใส่ซีอิ๊วดำนิดนึงด้วยค่ะ ส่วนซีอิ๊วดำก็เหมือนเดิม แล้วแต่คนชอบค่ะ เพราะว่าจะใส่เห็ดสีซื่อๆดอกพี่น้อง ทำสีให้มันแบบว่าเบิ่งสวยงามขึ้นมาในนิดนึงค่ะ แค่นี้ตักราดข้าวค่ะ ก็คล้ายๆผัดกะเพราบ้านเฮานี่แหละค่ะพี่น้อง แต่ว่าของเย้านี่สิเครื่องแกงเข้มข้นแน่ค่ะพี่น้องนะคะ เอาละค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะ หมูผัดใบยี่หร่าหอมๆยั่วๆค่ะ เดี๋ยวเราตักใส่จานให้เบิ่งจ้าเอาละค่ะ พี่น้องเมนูมื้อนี้ค่ะ เมนูง่ายๆค่ะ พี่น้องผัดเผ็ดหมูใส่ใบยี่หร่าค่ะ พี่น้องความเด็ดความแซ่บอยู่ที่เครื่องแกงที่เยาโขกค่ะ พี่น้องนะคะ จะมีตะไคร้หอมแดงกระเทียมพริกสดผิวมะกรูดค่ะ แต่หากผู้ใดมีดอกผักชีฝรั่งนะคะ ดอกผักหอมเปรย์บานเฮานะคะ พี่น้องใส่ลงไปด้วยรับรองว่าเด็ดค่ะ ทำกินก็ได้ทำขายก็ดีค่ะนะคะ เป็นเมนูง่ายๆค่ะ คิดจังนึงก็คือผัดกะเพรานี่แหละค่ะ พี่น้องตักข้าว ราดกับข้าวสวยร้อนๆเอาอยู่เลยนะคะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจดีๆเด้อจ้ะพี่น้องมาค่ะ เดี๋ยวพยายามสิเฮ็ดคลิปให้กระชับขึ้นเนาะค่ะพี่น้องมาค่ะ ทุกผู้ทุกคนมากินข้าวกินน้ำด้วยกันค่ะ ผัดเผ็ดหมูใส่ใบยี่หร่าใส่มะเขือพวงด้วยค่ะ พี่น้องมาจ้าแซ่บๆจ้า